ลูกไม่อยู่ครอบครัวเต๋าสมชายเหงาจังเลยแต่ทำไมพวกเขาถึงต้องส่งลูกไปเรียนต่างประเทศมาพูดถึงเรื่องราวน่าสนใจของครอบครัวนักร้องและนักแสดงรุ่นใหญ่เต๋าสมชายกันเถอะที่ปลื้มปริ่มส่งลูกชายลูกสาวน้องสมใจและน้องสุขใจไปเรียนคอร์สสั้นๆต่างประเทศและทำไมแม่ยุ้ยกับพ่อเต๋าถึงเหงาจังขนาดนี้ แม่ยุ้ยโพสต์ซึ่งถึงเวลาปล่อยลูกออกจากอ้อมอก4 คืน 5 วันแต่ที่น่าสนใจคือพ่อเต๋าบ่นว่าลูกๆไม่อยู่เหงาจังซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆในครอบครัวที่มีลูกไปเรียนต่างประเทศ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมพวก ขาถึงต้องส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ มาพูดถึงประสบการณ์ของลูกๆกันเถอะน้องสมใจวัย 15 ปีเป็นสาวน้อยเจนแซที่โดดเด่นทั้งในด้านความสามารถและบุคลิกเคยเดินแบบโชว์ความมั่นใจบนรันเวย์และยังเก่งด้านกีฬาวอลเลย์บอลไม่แพ้ใครส่วนน้องสุขใจวัย 14 ปีก็ไม่น้อยหน้าชอบการแสดงและเคยมีผลงานละครเวทีมาแล้วแถมยังรักการเล่นบาสเกตบอลสุดๆเห็นได้ชัดว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆเพราะทั้งคู่ดูจะเดินตามรอยพ่อเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัวแต่ที่น่าสนใจคือทำไมพวกเขาถึงต้องส่งลูกไปเรียนต่างประเทศมีความจำเป็นอะไรบ้างและ นี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักลืมการส่งลูกไปเรียนต่างประเทศอาจเป็นโอกาสให้เด็กได้เปิดประสบการณ์แต่ก็อาจเป็นภาระทางการเงินและความเหงาให้กับผู้ปกครองคุณคิดว่าเช่นนั้นบ้างไหมมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ